พอไป ดี เอส ไอ แล้วผมไม่รู้แล้วนะตอนนี้ แต่ถ้าอยู่ตำรวจผมรู้ว่าเขาทำต่อคือตอนนี้เขากำลังสรุปแล้วไงชั้นสองชั้นสาม
มันเหมือนไฟกำลังไหม้ป่าไหมคะก็เลยขุดหลุมสักแถบหนึ่งแล้วก็จัดการให้มันเงียบซะตรงนี้ไหมคะ
อ่าอันนั้นอันนั้นจะเป็นทฤษฎีการเมืองเพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อเหรอ
เพราะมันไปพันกับเทวดาหลายองค์เหลือเกิน
ใน ดี เอส ไอ เหรอคะหรือในหน่วยงานที่ผ่านมาที่เขาไม่ทำงานกัน
ทุกหน่วยที่มันมีอยู่
อ๋อเหรอ แล้วก็แสดงว่างานนี้โดนกันทั่วหน้าละสิคะ
ก็นี่ผมบอกเป็นเป็นคดี อาญาที่สะเทือนแผ่นดิน ขึ้นต้นมาก็เริ่มกับไม่กี่คนดารานะครับเสร็จแล้วอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายก็กระโดนเข้าไป นะครับตอนนี้แม่ข่ายรอบชั้นสอง ยันไปถึงนักการเมืองไปถึงเทวดาเข้าไปทุกหน่วยงานเขาก็อ้างว่า ดี เอส ไอ ก็มีตำรวจก็มีสคบก็มีมีหมดเลย